ใช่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  เขาจะมีคนหนึ่งนะเนี่ย
ยังไงแม่
นี่ขึ้นได้แล้ว
ว่า
นี่ขึ้นได้แล้ว
ว่า
คนคนนี้นะ พูดถึง ใช่ พี่สาวอ่ะ
อ่า
มีคนหนึ่งที่ ยกให้นะจะโปรยกันนะผล
อ่า
เออเนี่ย
มีใช่ไหม
มี
จริงหรือเปล่า
มี
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเราไม่รู้
แล้วใช่คนชื่อแป๋วไหม
ไอ้แป๋วนี่อีกคนนึง
อ้าว เหรอ
เออ เออใช่นึกขึ้นมาได้แล้วว่า พี่สาว เอาลูก ยกให้เขาอ่ะเป็นลูกอ่ะ
อืม
คนนึงแต่แต่นผลกับนโปยเนี่ยเอาไปให้คนอื่นไปให้พี่น้องเขา
อืม อืม เออ
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
แล้วถ้าพูดมาแบบนี้ก็ถูก
เออใช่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 
ก็ใช่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
ไม่รู้ชื่อเหรอ
รู้แต่เราไม่รู้ชื่อว่ามันมันเด็กมาก
อืม อ่า อ่าอ่า
เออนึกได้แล้ว
เข้าใจ เข้าใจ อาจจะใช่ทีเนี้ย อาจจะใช่ แต่ทีเนี้ย เต้ยว่าต้องเป็นแม่หลวยเท่านั้นที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้
ได้
งั้นรอก่อน เดี๋ยวเต้ยไปหาแม่หลวยที่พิจิตรก่อน แล้วถ้าใช่ไม่ใช่ยังไง จะพาหลานมาหาที่นี่ก่อน แล้วยังไงค่อยว่ากันอีกที โอเคไหม ถ้าคนนี้ใช่จริงๆ มันต้องยืนยันกับแม่หลวยก่อน
อืม
ภารกิจตามหาแม่ให้พี่แอน หลังจากเราตามไปเจอหนึ่งในลูกสาวของตาแก่น คือยายเน็ต เธอยืนยันกับทีมงานว่า เธอคือน้าของพี่แอน ลูกสาวของพี่สาวเธอที่ยกให้กับญาติพี่น้องที่ชื่อผลกับโป่ยไปเลี้ยงครับ แต่เบาะแสกางได้ไม่สุดเพราะมีบางข้อมูลที่ไม่เชื่อมโยงกัน และคนที่จะยืนยันได้ก็คงจะมีเพียงพี่สาวของเธอที่เราคิดว่าเป็นแม่ของพี่แอนนี่แหละครับ ตอนนี้เราเดินทางมากันต่อ มุ่งหน้าบ้านห้วยขมิ้นแห้งจังหวัดพิจิตร ตามข้อมูลที่แม่เน็ตบอกว่าแม่หลวยพี่สาวของเธออยู่ที่นั่น ต้องลุ้นแล้วละครับ ว่าปลายทางหากเราเจอแม่หลวย เธอจะให้คำตอบยังไงกับความหวังนี้ของเรา จากจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เรามาถึงปลายทางแล้ว เรามาเริ่มต้นกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะ เต้ยมาตามหาคุณแม่ฉลวยนามสกุลฉินสูงเนินน่ะ เขาเขาบอกว่าอยู่บ้านห้วยขมิ้นแห้ง ตรงนี้คือบ้านห้วยขมิ้นแห้งไหมครับ ใช่ไหม มีไหมครับ คนชื่อนี้นามสกุลนี้ แม่หลวยอะแม่หลวยอะ ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านไม่คุ้นชื่อสกุลนี้ เธอจึงให้ลูกๆยกทะเบียนราษฎร์มาค้นหารายชื่อเป้าหมายครับ น่าแปลกที่เราไล่ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย ก็ไม่โผล่มาแม้แต่ฉลวยเดียว หรือแม่เน็ตแกจะจำข้อมูลผิดล่ะครับ
ไม่มีเลยแฮะ
หมดจนหน้าสุดท้าย
อ๋อ เราไปตำบลไปขอให้ ที่เขาจ่ายเบี้ยสูงอายุดูให้ได้ไหมฉินสูงเนิน
เทศบาล อ่า มันขึ้นกับเทศบาลไหมครับหมู่ห้าเนี่ยหรือว่า อ๋ออบต
อบตใช่ไหม
จากบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าเราเดินทางมากันต่อที่อบตท่าขมิ้น ไม่นานก็ถึงครับ ต้องลุ้นกันว่าที่นี่จะมีข้อมูลผู้สูงอายุที่สาวไปถึงแม่หลวยได้หรือไม่นะครับ
สวัสดีจ้า เต้ยนะครับจากเพจอีเต้ยอีจันมีลูกสาวเขาจะตามหาแม่แม่เขาเนี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วก็เลยจะมาสอบถามที่อบตว่ามีจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุในตำบลท่าขมิ้นเนี่ย นามสกุลฉินสูงเนินอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอเป็นไปได้ไหมครับ รบกวนหน่อยนะครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ระหว่างที่อีเต้ยรอคำตอบจากพี่เจ้าหน้าที่อบต จังหวะเหมาะเจาะมีอดีตผู้ใหญ่บ้านมาติดต่อธุระที่นี่พอดีครับ เราจึงได้ข้อมูลของคนนามสกุลฉินสูงเนินที่เป็นนามสกุลของแม่หลวยแหละครับ
ยายลุงรุ่นชินสูงเนินป่ะ
เพราะ มีฉินสูงเนินเหรอครับพี่เต้ยมาตามหาคนชื่อฉลวยอะครับผม
ใช่ อ่าใช่
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่
อยู่บ้านห้วยขมิ้นแห้งไหมเจอแล้วนี่
ใช่ แต่ตอนนี้เขาไปอยู่ปาจีนไปแล้ว
ปลาจีน
ครับ เขาไปอยู่กับลูกเขาไอ้หนิงอ่ะชื่อไอ้หนิง
อ๋ออันอันนี้พี่รู้จักเลยใช่ไหมคะ
หนิง
ใช่เขาอยู่ข้างบ้านผมเลย
อ้าวละไปอยู่
อ้าว
เขาเปลี่ยน
ปลาจีนซะละ
ใช่เขาไปกลับไปอยู่กับลูกเขาที่ปาจีน
โอ้เขาไป
แล้วตอนนี้ผมติดต่อไม่ได้
อ้าว
ตอนเนี้ยเขาก็ทำประกันอยู่ที่ในหมู่อะแต่ตอนเนี้ยผมติดต่อเขาไม่ได้
เหรอครับแล้ว
เขาตามไม่เห็นนะไม่เห็นตามอะไรไม่เห็นแล้ว
หมายถึงตาบอดเลยเหรอ
เขาเป็นต้อหินต้อหินแล้ว
โอ้
พ่อสมหมายนอกจากจะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้ว ยังใกล้ชิดกับคนที่เราตามหาด้วยนะครับ สถานะเป็นถึงเพื่อนบ้านสนิทเลยทีเดียว แต่พอเราถามถึงพิกัดตอนนี้ของแม่หลวย เป้าหมายที่ค่อยๆชัดเจนกลับกลายเป็นว่าขาดรอยต่อจนได้ เพราะแกขาดการติดต่อกันไปนานแล้วล่ะครับ
อยู่อำเภออะไรตำบลอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เลยแต่เขาบอกแต่ว่าจะไปอยู่ปาจีนปาจีน
ไม่รู้เลยเหรอ ไปอยู่ปราจีน มีเบอร์ไหม
ไม่มีไปแล้วโอ้เบอร์มันอยู่ที่ลูกสาวที่บ้านเบอร์ที่ติดต่อ
บ้านแกยังมีคนอยู่ไหมครับ
มีแฟนเก่าเคย
เอ๊ะทำยังไงจะติดต่อเขาได้เนาะ
พ่อเลี้ยง
เขาชื่ออะไรนะนุช
นงนุช
นงนุชฉินสูงนะ
แต่ตอนนั้นก็ชื่อฉลวยแล้วเขามาเปลี่ยนเป็นนงนุชตอนนี้ตอนนี้ยังเป็นนงนุชชินสูงเนิน
อ๋อ อ๋อ เราจะพอติดต่อใครได้ไหม
ก็มันอยู่ที่ลูกเขาคนเดียวอ่ะไอ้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 หนิงอ่ะ
ปราจีนนะ ทำไงดี จะไปติดต่อยังไงนะ พี่ครับเราพอจะมีข้อมูล ของแม่ของลูกเขาไหมอ่ะ
ของแม่ของลูก
ใช่ใช่ใช่เหมือนเขาจะย้ายไปจากที่นี่แล้วไปไปไปอยู่ปาจีนอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่ที่นี่ครับได้ไอเราจ่ายเราจ่ายเบี้ยเขาอะไรเงี้ยมีข้อมูลที่จะติดต่อได้ไหม ได้ได้ครับผม จากการตั้งข้อสันนิษฐานของอีเต้ยจังหวะนั้นพี่ทิศเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็มาถึงที่อบต.พอดีแล้วครับอย่างกับว่าแกรับรู้ถึงแรงปรารถนาของเราซะอย่างนั้น หลังจากเล่าเจตนาของรายการให้พี่ทิศฟังแล้วเราจึงสอบถามว่าช่องโหว่ของไทม์ไลน์ตรงนี้จะประติดประต่อยังไงให้เราไปถึงพิกัดของแม่หลวยที่จังหวัดปราจีนบุรีได้ล่ะครับ ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่า ไปอยู่ที่ไหนของปาจีนกันแน่ก็เลยจะรบกวนสอบถามพี่ว่า ตอนที่เราจ่ายเบี้ยเขาตอนที่เขายังอยู่ที่เนี่ยพอจะมีข้อมูลอะไรไหม
เขาย้ายไปโดยระบบอ่าแจ้งว่าเอ่อระงับการจ่าย เขาไม่ได้มาแจ้งที่ผมก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ประสานงานกับที่โน่น
อ๋อ
นะครับ จนผมต้องจำหน่ายออก เขาย้ายไปครับแล้วก็เลยตามระเบียบคือต้องจำหน่ายออกก่อน
อ๋อแล้วเราจะมีข้อมูลปลายทางไหมพี่ว่าเขาย้ายไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
หรอ
เขาไม่ได้แจ้งแต่เขาย้ายออก
แล้วเรามีข้อมูลครอบครัวเขาไหม
แต่เท่าที่ ไม่มี
ข้อมูลเบอร์โทรลูกเขาแม่
ไม่มี
มืดแปดด้านเลยไปต่อยังไงอะ นงนุช
ขอเลขบัตรได้ไหมครับ
อะไร
เลขบัตรไป search หาที่อำเภอได้ไหม
งั้นลองดูก็ได้ครับพี่
ได้ครับ ถ้า
ให้รบกวนหน่อยนะครับ
ถ้ามีเลขบัตรแล้วก็อาจจะเช็คได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน คงไม่ไปทำอะไรมั้งครับ
<laughs> จริงก็มีเจตนาแค่นี้แหละครับพี่ ใช่ลูกเขาจะตามหาแม่ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปขอความอนุเคราะห์ที่อำเภอดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทิศเขาจะหาเบอร์ให้เอ้ยหาเลขสิบสามหลักของแม่นงนุชหรือว่าแม่หลวยให้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราจะเสี่ยงนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลสุดไอ้ข้อมูลส่วนตัวของเขาเนาะ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่อำเภอให้ความอนุเคราะห์ก็ได้ไปต่อ แต่ว่าถ้าไม่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกที หรือว่าเราลองไปถามแฟนเขาไหม
ว่าจะรู้ไหมว่าเขาย้ายไปอยู่ที่ไหน
อืม แฟนเขาชื่ออะไรทำงานอยู่ที่ไหนพี่ทิศพอรู้ไหม
ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ทำงานอยู่ที่โพธิ์ทะเลก่อสร้างครับทำทำถนนอยู่ครับ
ทำถนนเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อเล่นชื่อสอน
พี่สอน
อ่าครับ
พี่สอนอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณสักสี่สิบ สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเออเดี๋ยวลองไปถามดู ขอบคุณมากๆครับพี่ทิศครับได้พี่ๆไปแล้วนะขอบคุณมากนะครับ
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ข้อมูลในมือตอนนี้หากเป็นไปอย่างที่หวังมันจะพาเราไปยังพิกัดแม่หลวยได้แน่ๆถ้าไม่นับว่าคำตอบปลายทางจะเป็นยังไงนะครับภารกิจบนเส้นทางแห่งความหวังครั้งนี้บทสรุปจะเป็นยังไงติดตามในตอนต่อไปนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้